ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ
ทักทายแล้วค่ะหวัดดีแล้ว หวัดดีก็ได้ใส่หวัดดีค่ะ
ว่าเห็นแมวหันไหม
หวัดดีแล้วค่ะ
พอดีแล้วครับ
หวัดดีพี่น้อง FC ค่ะหวัดดีทักทายในพี่น้องในคลิปนี้นะคะ พี่น้องค่ะ
เฮ็ดหยังก็ว่า
ตอนนี้ก็สิรอซ้อมแหละค่ะพี่น้องลูกหลานกินลูกเต้ากินข้าวแล้วก็สิลงซ้อม
ว่าสิถามว่าพาลูกๆเฮ็ดหยังซะนี่ ยามเขาเลี้ยง เดี๋ยวนั่งดีๆก็ไม่งวย
ยามเข้าแรงช่วงจาก2 ทุ่มไปก็จะเป็นเกี่ยวกับงานโชว์
งานโชว์
แม่นเกี่ยวกับงานโชว์
โชว์หมายถึงว่าแกะ stage
แม่น
หรือหมายถึงว่าแกะ ตัดต่อบ่
ตัดต่อช่วงนี้ตัดต่อคือถ้าลงหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วการตัดต่อการเข้าออก
อ๋อ
และการตัดต่อการเข้าออก
บนเวที
บนเวทีใหญ่บนเวทีจริง นะคะ
ว่าพ่อให้เด็กน้อยให้ ลูกๆได้ลึงกับเวที
แม่นค่ะให้รู้จักเขาว่าการเข้าออกยังไงเขาลึงเขาง่ายๆแบบเวลาเอาจริงๆเวลาใช้ชุดบ่เวลาแค่นี้เด้ หลังจาก25 26ไปเนี้ย จะเป็นการซ้อมจะถ้ามันลงตัวทุกอย่างแล้วจะซ้อมใส่ดนตรีสดด้วย แล้วก็ เต้นกับเต้นทั้งที่จะใช้ดนตรีสด การเขาออกให้มันเป็นความคือให้มันแน่นอนเลยอ่ะต้อง fix ให้ทุกอย่างมันลงตัวเลยภายเริ่มจาก25 26ไปเนี่ย
อันนั้นก็คือช่วงเก็บรายละเอียด
แม่นเก็บรายละเอียด
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเฮ็ดให้มันพร้อมก่อนนี่ก็คือช่วงประมาณวันที่17 18นี่หมายถึงว่า เดี๋ยวรายละเอียดของดนตรีที่เราซ้อมช่วงแรกนี่เดี๋ยว เฮามาคือ record หรืออัดไว้ เขาแสดงเขาเล่นสด เดี๋ยวสิเอา จากเล่นสดนี่มาให้หมู่เจ้า
แม่น
เพื่อจะให้เด็กน้อยเต้นใส่
แม่นมันต้องยังสั่น
ทีมงาน
ต้องแบบนั้นอยู่แล้ว
ก่อน ที่เราจะเปิดฤดูกาลคือวันที่30เนาะเปิดฤดูกาลเนาะ
แม่นแม่น30กัน
เราก็ต้องมาเก็บรายละเอียดกัน
แม่น
ก่อนจาก2-3มื้อ
แม่น
ความพอดีอยู่หม้องหั้น
แม่น มันก็ต้องอยู่แล้วแหละ26ถึง20 26 27 28 29ต้องอยู่ในเขาภาคไปเตรียมสิ่งเตรียมของ
เพื่อฟ้าเพื่อฝนนำล่ะ
แม่น อย่างก็ต้องให้มันแล้วก่อนภายใน27 28ก็ต้องให้สมบูรณ์ให้มากที่สุด คือต้องสมบูรณ์ให้มากที่สุด เพราะต่อไปเรามันเป็นงานจริงดิ คือ30ออกไปแล้วคือว่าเป็นงานจริงแล้ว คือมีรายได้จริงแล้ว คือเราต้องเอาผลงานนั้นอะ ไปรับใช้เจ้าภาพเพิ่นแล้ว
เพราะว่า
ไปหาเงินเจ้าภาพเพิ่นแล้ว
เราเปิดฤดูกาลแล้ว ต่อไปเราก็จะมีงานทัวร์เด้บัดนี้ก็ออกทัวร์ก็สิลงทัวร์กรุงเทพและปริมณฑล3คิว ที่ทาง โบรกเกอร์งานใหญ่พวกเซ็นเตอร์ล่ะเพิ่นจัดเพิ่นจ้างเราก็ต้องได้เตรียมความพร้อมเด้
อันนี้งานจัดจ้างขายบ่
แม่น
เออดีแหละ
คือเซ็นเตอร์เพิ่นจ้างไปลงวิกนั่นล่ะ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมเต็มที่
แม่นแหละงานกรุงเทพเด้อฤดูกาลที่3พร้อมคนจับตามองเยอะนะจ๊ะเพชรลำเพลินน่ะ
ก็อยู่ที่ครูแล้ว อยู่ที่ครูที่ พาลูกทีมพาแดนเซอร์โชว์ความสามารถได้ขนาดใดก็อยู่ที่เจ้าแล้ว
ก็ฝากพี่น้องไว้รอติดตามดีกว่า ก็บ่ทันได้อยากเว้าปานใดเพราะว่าเฮาก็ปีที่ 3เนาะ
เออปีที่ 3แล้ว
เฮาสิไปให้สู่เพิ่นปีผู้เฮ็ดมาแล้ว10ปี20ปี7ปี8ปีก็บ่แม่น
ก็บ่ได้ว่าดอก
แม่นบ่เฮาก็ค่อยเป็นค่อยไปอาจจะมีอะไรที่แปลกใหม่อันนี้ว่าเลยพี่น้องที่ผมมีอะไรที่แปลกใหม่จากฤดูกาลที่1ที่2ก็แล้วกันอันนี้บอกไว้ก่อนเลยพี่น้อง
ถือว่าอัพขึ้น
แม่น
อัพขึ้นมาจาก1 2
แม่น
ฤดูกาลที่3นี่
แม่นจังซั่นล่ะพี่น้องต้องแบบนั้น
ครับ
ให้เปรียบเทียบว่าฤดูกาลที่1กะ พอจะก้าวย่างเนาะ บัด2ก็ย่างแข็งแน่จักหน่อยบัด3พอแล่นได้จังซี่นะให้ว่าจังซั่นซะ
มันก็บ่ได้ว่าไม่ดอกคำว่าก็บ่ได้ถึงกับไม่เฮาก็1 2แล้วก็3แล้วก็เริ่มเขาเอิ้นว่าก้าวนับก้าวได้แล้ว
แม่น
บ่ได้ว่าตั้งไข่ดอก
แม่น
มันเริ่มไข่เริ่มเป็นไข่สิ
เริ่มสิแล่นได้แล้วซะ
เอาติดตามให้พี่น้องติดตามดีกว่า
ก็ต้องติดตามแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มา
มื้อนี้เฮ็ดหยัง
สิพาลูกมาหา
กำลังสิว่าอยู่นี่บ่เวลามันคือได้แล้วสิเฮ็ดหยัง
สิพาลูกชายมาหามา
ลูกไสอีก
เออพระเอกเรื่องกันล่ะอยู่หา
เอา เอามาหลายแท้ลูก
หลายลูกยายดอน
เจ้าไปไข่ไว้นำผู้ใด
อันกับลูกฮักดอกบ่แม่นว่าลูกแท้ๆดอกลูกแท้ๆมันจะมียิ่งบ่มีผู้ชาย
โอ้ยเงินเนาะ
เอ้ามาเวลามาหาพ่อเพิ่น
ผู้ใด
เจ้าเขาพระเอกปากณัฐพลเพิ่นเนี่ยเอามาฝาก
มาแต่ไสอีก
มาแต่สกล
สวัสดีครับสวัสดีครับลูกเอานี่บ่
แม่นใช่ผู้นั้นเพิ่น
นั่นนั่นเผยออกมาอีกแล้ว
บ่ลูกแท้ๆลูกหลาน
เผยออกมาอีกแล้ว
ลูก
โอ้
ไปรับกับเจ้ากับลูกก็มัน
เพื่อน
เอามาของมาฝาก
เออเจ้านี่เนาะเออนี่บ่เอามาแต่ไสก่อนเดี๋ยวเอาสิเอาเก้าอี้มาเก้าอี้มานั่งดีกว่านะ
แบน
จะแม่นเนาะ
มาสิรับไปให้กินน้ำเจ้าขวดนี่เด้อ
ก่อน <laughs> สิแล้วแก้วจะก่อนจะสั่งเนาะเอาบักละครับมาแต่ไสก่อนเอาพ่อถามก่อนเอาตอนนี้เดี๋ยวเสียงมันถอยไปอันจังหน่อยเดี๋ยวเออ
เขากล้องสวยๆนะหนาจะไม่สวย
มาแต่ไสก่อนลูก
มาจากจังหวัดสกลนครครับ
สกลนคร
ครับผม
มาแต่บ้านไหน
อยู่อำเภอภูพานครับ
ภูพานเนี่ยสมเด็จนี่
ครับผม
บ้าน
บ้านหนองสารครับผมคำเพิ่มหนองสารคำเพิ่ม
หนองสารตำบลคำเพิ่ม
ตำบลโคกผู้อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครครับ
เออโอ้คำเพิ่มคำเพิ่มมองโอ้ไปกินเขาประจำนี่
แม่นเนี่ย
อันนี้ก้อนสิขึ้นภูพานน่ะมองหันคำเพิ่มตลาดคำเพิ่มอยู่หัน
แม่นครับ
ประจำเลยโอ้บ้านหนองสารคนบ้านหนองสารภูพานสกลนคร บัดนี้สิถามก่อน เอาลูกมานี่ ลูกสิมาหยัง
ก็สิมาลำตัวหมอลำเด้
เอาหมอลำสิ
ห่วย
โอ้ หน่วยกันหมอลำ
ก็สิบ่พอได้อยู่บ่ บ่กล้า บ่อยากว่าลำเป็นลำดีดอก
ติ
เพราะว่าแต่กี้เพิ่นก็ถนัดออกตัวแทนเนาะ แล้วคันว่าขอนแก่นเขาก็สิพอได้อยู่
โอ้
ปีกายอยู่นำกัน ขออนุญาตนะคะ
เออ
ปีกายอยู่นำพ่อวีรพงษ์นำกันนะ แกก็ทำนองกสิณก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เรียนรู้เนาะ เพราะว่าก็ได้แต่กี้เพิ่นก็ถนัดขอนแก่นน่ะเนาะ เคยอยู่นำกันหลายปีแล้ว ไปไสก็ไปนำกัน สามวงง่ายๆ นำกัน
ฟังเอาเด้อ ไปไสก็ไปนำกัน
ในฐานะแม่กับลูกจ้า
ฟังเอา ไปไสก็ไปนำกัน
ในฐานะแม่กับลูก
โอ้ โอเค เอาแม่กับลูก บัดนี้ก็เลยว่า อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ่
ครับ อยากมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ ของวัฒนธรรมอีสาน ด้านศาสตร์ศิลป์หมอลำทางลำเพลินครับ
โอ้
อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ครับ
ลำเป็นที่ทำนองอะไรที่ไปตั้งวงเองที่สุด
นั่น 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 โอ้ บ่อยากใช้คำนี้เลย เออ บ่อยากใช้คำนี้
บ่เป็นหยัง อันนี้มันเป็นความใฝ่ฝันของแต่ละบุคคล มันเป็นคำที่จำกัดความของแต่ละบุคคล แล้วเราสามารถพูดได้ แต่สิเฮ็ดบ่เฮ็ดมันอีกอย่างหนึ่ง
อาครับ ผมเฮ็ดให้เจ้า เกิดสอนเต้นสอนโชว์ดังปีนี้ ปีหน้าเจ้าก็สิบ่อาดลาดบ่ได้เด้เจ้า
อันนี้มันก็ตอบบ่ได้เด้หัวหน้า เพราะเรื่องของอนาคต คนเราอย่าไปยึดติดว่าฉันจะอยู่จนถึงวันตาย จนหัวหน้าไล่ออก ฉันเป็นคนบ่เว้า เจ้าฮู้จักนิสัยฉันดี
บ่
ฉันเป็นคนบ่เว้า
อันนี้ก็บ่เว้าดอก อันนี้ก็บ่เว้า เพราะว่าอันนี้เฮาขอหยิบยกเอาเรื่องของเฮาดีกว่า
เออ แม่น
คำว่าจนถึงวันตาย เอา โอเค บักละ เฮาก็สิโง่เข้ามา มาก็คืออยากร้องอยากลำ
แม่น
ความสามารถอันอื่นเด้ เฮ็ดหยังได้ นอกจากร้องจากลำ
ก็สิบ่เฮ็ด ก็ทั้งร้องทั้งลำก็สิบ่ได้อยู่ บ่อันอื่นเต้นก็สิบ่ได้ดอก แกกะ
เออ ต้องเว้าให้ฟังเด้
สุขภาพแกก็บ่ดี แกเป็นโรคหัวใจ บ่ได้เต้นมาหลายปีแล้ว แต่กี้ก็เต้นอยู่ล่ะ หลายปีแล้ว พอตั้งแต่มาก็ไปเรียนมีแต่ลำ
มีแต่ลำ
ออกหยัง
หมายถึงว่าออกเต้ยออกเดินกลอนไปจังซี่บ่ หรือลำเลย
ตัวลำกัน แต่ว่าคันทำนองลำเพลินออกตัวก่อนก็ต้องได้หัดกันนั่นล่ะ แต่ว่าคันวาดกับศิลป์นี่ก็สิบ่พอได้อยู่ดีบทบาท เพราะเขาเคยเล่นตัวลำอยู่เนี่ย
โอ้
แต่ว่าเรื่องทำนองเฮาก็ต้องคือว่าล่ะเนาะ สังวาสแต่ละสังวาสไม่เหมือนกัน คือว่าล่ะ สังวาส
เอาจังซี่ เพื่อรวบรัดตัดขบวนการ จ้ะ พ่อก็อยากฟังเสียง
ครับ
จักหน่อยเอากลอนลำ เอาลำนี่ล่ะ เอากลอน
ลำซอยนี่
เจ้าของที่ถนัด เอาเป็นเด้อกลอนลำตลาดเกริ่นก็ได้ เอาเกริ่นแบบ พอเป็นน้ำจิ้ม
เอาเวลา
หรือจะลำซอยได้ก็ลำเพลินก็แฮ่งดี
เอากลอนที่เคยลำเคยเล่นเนาะ ตอนนั้นก็เล่นกับแม่นี่ล่ะ เป็นลำเพลินนี่ล่ะครับ
ก็เฮ็ดจั่งใดที่เจ้าของถนัด ที่มีความสามารถออกมาให้มันเต็มที่
โอ้ กลอนนั้นที่ว่าลำอัดอันไลฟ์สดจนอยู่วงเก่านี่บ่
ครับ แม่น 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 เป็นทำนองลำเพลินครับ เป็นเรื่องพระสุทนมโนรา เป็นโตของพรานบุญที่ไปจับมโนราครับ ครับ
เอา ลองเบิ่งลูก เอาเลย ยับเข้ามาจักหน่อยลูก เสียงมันสิได้ยินชัดเจนเลย
ละพอแต่มาเนาะถึงบ้านกลางโพงเนาะสุดเขต แดนอาถรรพ์เนาะแห่งนี้เคยกายกำอยู่บ่เศร้า หิมพานต์ถิ่นเจ้าวงเทพอสิงคร กินนารีนางนอนแม่นวลนางแก้ว และแนวว่าคนเนาะบินได้อยู่ในไพรกลางป่า พรานบุญมาเนาะจอบเฝ้าหวังสิอุ้มแม่นคุบเอา ละพอแต่มาเนาะเห็นเจ้าเจ็ดพระนางน้อยเนาะ ก็เลยจับเนาะบ่วงของ สิโยนของหม่อมพระนาง เดละเนาะ เอ้ย นี่เนาะ
คนลำกสิณเนาะ มันลงมาติดลงกสิณเนาะ
เอา โอเค พอได้ยิน ครับ พอได้ฟังนำกันแล้ว
ตื่นเต้นหลายครับ
เอาจังซี่
บ่เคยลำเพลิน
เอากลอนตลาด เอาเป็นกลอนลำเพลินก็ได้ กลอนได้บ่ กลอนตลาดที่สามารถจะลำกลอนได้หรือกลอนที่เจ้าของถนัด พอเป็นน้ำจิ้ม
ได้ครับ เอากลอนตลาดตลาดเลยก็แล้วกันครับ
แม่น
กุหลาบแดงก็แล้วกันนะครับเนาะ
เกริ่นหน่อยๆก็ได้
ครับผม กุหลาบแดงกำลังบานที่อ้ายส่ง มอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้อย่าไหลล้างบาดหาเช้า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมือบัดยามไกล เบิดอาลัยนางหวนส่งคืน อย่ารอช้า ครับ
บ้านลำเพลินยังได้ขึ้นลงท้ายอยู่กสิณคือเก่าเนาะ คนสิลำกสิณเนาะ ที่วาง
เอา ลงก็ได้ ที่ว่าพอเป็นน้ำจิ้ม ฮู้จักแล้ว
ฮู้จักแล้ว ตื่นเต้นนำครับ
เออ นี่บ่ มาใหม่มื้อนี้เนาะ
แม่น
คือว่าสดๆร้อนๆ
ร้อนๆ
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ฮู้เด้
เขาก็ฮู้ เขาพามาฮู้
ข้อยก็คิดว่าเจ้าไปไข่ไว้ใส่หม่องใด
บ่ อันไข่เป็นผู้หญิงดอก
<laughs> เอ้า ก็ถือว่ามื้อนี้นะครับ มาทักทายพี่น้อง น้องชื่อ
ปาร์คณัฐพลครับ
น้องปาร์ค
ปาร์ค ปาร์คณัฐพล
ณัฐพล โอ้ ณัฐพล มีคนหนึ่งนี่อยู่นี่ลูก น้องฟุกณัฐพลนี่
ฟุกณัฐพล
มันนี่ซ้ำกัน แต่ว่าคำนำหน้ามันจะคนละคำอยู่ เอา ก็ถือว่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปนี้ครับ ถือว่าศิลปินมาใหม่ เอาฝาก
นะครับ ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ของเพชรลำเพลินสุผู้สุคนกันละกันครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยครับ ขอเป็นน้องผู้หล่ามาหล่าหมู่ใส่หลังหล่าให้มันป่าคือเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง ขอเป็นหนึ่งในพื้นที่ในหัวใจในส่วนหนึ่งของพี่น้องสุผู้สุคนกันละกันครับผม
เอ้า คือเว้าเป็นคือแม่
ว้าย
เว้าเป็นคือแม่แท้
หากินมาจักปีแล้วเนาะ
เออ จะแม่นสอนเนาะเจ้าเนาะ
<laughs> เพราะก็อยู่วงการตะกี้เริ่มแรกแกอยู่รัตนศิลป์พุ่นเด้เนี่ย รัตนศิลป์อยู่หลายวงการเป็น 10 กว่าปีแล้ว ก็พอนี่แหละพี่น้องก็เบิ่งแยงกันไป บ่ได้ว่าซั่นดอก บ่ได้ว่ามาอวดมาหยัง ก็เบิ่งแยงกันไป คนเราน่ะ อิหยังก็ซ่างก็ต้องฝึกฝน เพราะว่าแต่ละจังหวะแต่ละทำนองมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าหยังว่าคำว่าศิลปินอย่างน้อยๆ เลย คุณรำได้ก็ช่าง บทบาทการแสดงคุณต้องได้ นั่นคือภาพรวมจริงๆ อันนี้ก็ว่าความฝากเป็นลูกเป็นเต้าผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ แม่มาฝาก อันนี้ก็แฟนแม่
อ๋อ เตี้ย
แม่
สิได้เอิ้นพ่อตัวนั้น
นั่น นั่น
พ่อแม่
ฟังเอา
แม่มีตำแหน่งเป็นผู้นางที่สอง รองจากคุณพ่อที่ดี ก็บ่อยาก
จะแม่น
ก็บ่อยากออกชื่อดอก
จะแม่นออกชื่อเนาะ โอ้ย เงือดเนาะ
จักสิวางใด
ฟังเอา
ไม่เว้าในต่อเนาะ
เอา พอแล้ว พอแล้ว เอาส่ำนี้ล่ะ ถือว่าพิจารณานะครับ ถือว่าอยู่ในขั้นตอนที่เฮาพิจารณาครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเฮาเห็นได้ยินสุ้มยินเสียงของลูกแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกศิลปินคนหนึ่งที่จะมายืนบนเวทีเพชรลำเพลินในฤดูกาลนี้บ่ พี่น้องฟังเอาเด้อนะครับ ติดตาม ติดตามตอนต่อไปครับ
ต้องติดตามค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชม
ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ